สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยสถานที่ที่หนูรู้จัก แล้วเด็กๆรู้จักสถานที่ที่ไหนกันบ้างคะครูต้อยกับครูพรสอนเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ สถานที่ที่หนูรู้จักมีอะไรบ้าง เช่นวัด โรงพยาบาล แล้วก็ตลาดนะคะ เป็นสถานที่ที่สำคัญทุกสถานที่เลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะครูปุ๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้สถานที่ที่หนึ่ง ที่มีเงินเยอะมากๆ เด็กๆ ลองเดาดูสิคะว่าที่ไหน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูปุ๊กมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าว ทุกเช้า หนูตื่นขึ้นมา เห็นคุณพ่อแต่งตัวไปทำงาน เอ๊ะทำไมคุณพ่อต้องไปทำงานคะ
เราต้องหาเงิน เพราะเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ ถ้าเราขยันทำงาน เราก็จะได้เงินเยอะๆไงล่ะ
แล้วทำไมเราต้องมีเงินเหรอคะ
เราต้องมีเงินมาใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น อย่างค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าขนมของต้นข้าวยังไงล่ะ
คุณพ่อให้เงินค่าขนมหนูทุกๆวันจันทร์ แถมหนูยังได้เงินพิเศษ ถ้าหนูเป็นเด็กดี ช่วยแม่ทำความสะอาดห้อง นวดบ่าให้พ่อ หรือให้ออกไปซื้อของ หนูก็ทำได้ วันนี้คุณแม่ให้เงินหนู50 บาท ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณพ่อ แค่ซื้อของเอง หนูทำได้สบายมาก ระหว่างทางหนูเห็นรถเข็นขายไอติม หนูอยากกินไอติม ก็เลยเอาเงินที่แม่ให้ไปซื้อไอติม20 บาท หนูเหลือเงิน30 บาท พอไปถึงร้าน หนูตกใจมาก แม่ค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวราคา40 บาท แต่หนูมีเงินแค่30 บาท หนูเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ หนูเสียใจ คุณพ่อไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว และหนูก็ไม่ได้เงินพิเศษ หนูขอโทษ ทีหลังลูกต้องเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นก่อน แล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยไปซื้อของที่อยากได้นะจ๊ะ คุณแม่สอนให้หนูแบ่งเงินค่าขนมที่ได้มาหยอดใส่กระปุกสีสวยทุกๆวัน ทุกสิ้นเดือน คุณแม่ก็จะพาหนูไปฝากเงินที่ธนาคาร หนูสงสัยว่า แล้วเราเอาเงินมาฝากธนาคารทำไมคะ เพราะธนาคารจะให้เงินเพิ่มเป็นการขอบคุณ เราเรียกเงินเพิ่มนี้ว่า ดอกเบี้ยยังไงล่ะจ๊ะ วันก่อนหนูเห็นตุ๊กตาของเพื่อนน่ารักมาก คุณพ่อคะ หนูอยากได้ตุ๊กตาบ้างจัง
เรามาช่วยกันเก็บเงินกันเถอะ แล้วพ่อจะช่วยหยอดกระปุกให้เท่ากับที่หนูหยอดด้วยนะ
หนูอยากมีเงินหยอดกระปุกเยอะๆทุกวัน หนูเลยอดทนไม่กินขนม พอกระปุกเต็ม หนูทุบกระปุก แล้วช่วยนับเงินกับพ่อ โอ้โห มีเงินตั้ง500 บาท เย้ ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว ยังเหลือเงินอีกตั้ง200 บาท ดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่ได้ตุ๊กตาแล้ว แต่หนูก็ต้องเข้าใจนะ ว่าคุณพ่อช่วยหนูเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้ง เพราะบางครั้งคุณพ่อก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน งั้นหนูจะตั้งใจหยอดกระปุก จะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยามฉุกเฉินได้ค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวหยอดกระปุกอยู่ทุกวันค่ะ ต้นข้าวภูมิใจทุกครั้งที่เงินเต็มกระปุก ได้ซื้อของที่อยากได้ และสะสมไปเข้าธนาคาร
โอ้โห ต้นข้าวมีเงินในบัญชีเยอะแยะเลย
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ เพื่อนๆ ประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกอย่างต้นข้าวกันนะคะ บาย
กัปตันกลต.อยากให้เด็กไทยใส่ใจการออม
ธนาคารเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆจะฝากเงินจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ไปฝากที่ธนาคารนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านคำคล้องจองพร้อมครูหนึ่งรอบนะคะ อยากฝากเงินไว้ต้องไปที่นี่ ลองทายดูซิที่นี่ที่ไหน อีกหนึ่งรอบนะคะ อยากฝากเงินไว้ต้องไปที่นี่ ลองทายดูซิที่นี่ที่ไหนค่ะเด็กๆว่าที่ไหนคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วอ่านคำคล้องจองตามครู พร้อมกับระบายสีสถานที่ให้สัมพันธ์กับคำคล้องจองนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วสถานที่ที่สำคัญวันนี้ครูปุ๊กก็คือ ธนาคารนั่นเองค่ะธนาคารเป็นที่เก็บของมีค่านะคะ เก็บเงินแล้วก็เก็บสิ่งของที่มีค่านะคะ เด็กๆเด็กๆคะเด็กๆช่วยกันประหยัดนะคะ แล้วก็เด็กๆซื้อขนมแล้วเงินที่เหลือเนี่ยอาจจะไปหยอดกระปุกได้นะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆเก็บได้เยอะแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไปฝากไว้ที่ธนาคารนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆจะเรียนสูงขึ้น แล้วเด็กๆก็จะต้องใช้เงินเยอะขึ้นนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่นะคะ ช่วยกันประหยัดนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูบุ๊กขอฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ